สวัสดีครับน้องกล้าพาเที่ยววันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับ ขอพาท่านผู้ชมมาชมวัดประจำจังหวัดบึงกาฬนั่นก็คือวัดโพธาราม หรือวัดหลวงพ่อพระใหญ่แห่งบ้านท่าไคร้ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ ซึ่งหลวงพ่อพระใหญ่นั้นถือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดบึงกาฬมาตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นอำเภอบึงกาฬอยู่ ครั้งบึงกาฬได้แยกตัวออกจากหนองคายและถูกยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดตามพระราชบัญญัติตั้งจังหวัดบึงกาฬเมื่อพ.ศ. 2554 นะครับวัดโพธารามจึงได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นวัดประจำจังหวัดบึงกาฬโดยอัตโนมัติครับและยังถูกบรรจุเข้าเป็นหนึ่งในคำขวัญประจำจังหวัดบึงกาฬท่อนหนึ่งครับว่าภูทอกแหล่งพระธรรมข้าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อพระใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองนางครับ ถ้าหนองคายมีหลวงพ่อพระใสเป็นพระประจำจังหวัดนะครับ บึงกาฬเราก็จะมีหลวงพ่อพระใหญ่นี่แหละครับเป็นพระประจำจังหวัด ส่วนประวัติความเป็นมาของวัดและหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ เชื่อกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปีเลยครับ เพราะก่อนหน้านั้นครั้งการย้ายถิ่นฐานของบรรพบุรุษของชาวบึงกาฬที่ส่วนหนึ่งย้ายมาจากเมืองยศหรือปัจจุบันคือจังหวัดยโสธรเนี่ยแหละครับ ชาวบ้านก็ได้มาจับจองที่ดินทำกิน เมื่อเวลาผ่านไปการจับจองที่ดินก็ขยายวงกว้างออกไป จนถึงบริเวณริมโขงของบ้านท่าไคร้ในปัจจุบันครับ สอบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวสืบต่อมา ทราบว่าเมื่อขยายเขตแดนมาถึงพื้นที่บริเวณนี้ก็เห็นว่าเป็นพื้นที่ป่า และได้พบกับพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหญ่นะครับ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ประดิษฐานอยู่ และพื้นที่บริเวณโดยรอบก็พบว่ามีพระพุทธรูปองค์เล็กๆนะครับ และเครื่องมือเครื่องใช้โบราณ และสิ่งของที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา จึงสันนิษฐานกันว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นวัดโบราณเก่าแก่ที่ถูกทอดทิ้งร้างเอาไว้ครับ ชาวบ้านในขณะนั้นจึงช่วยกันก่อสร้างวัดขึ้นมาใหม่ แต่ให้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ได้พบประดิษฐานตั้งอยู่ที่เดิม เพียงแต่สร้างอุโบสถหลังใหม่ และได้เก็บพระพุทธรูปองค์เล็กๆ เก่าๆที่เสียหายที่ได้พบนะครับ เก็บไว้ใต้พระอุโบสถ และด้วยเหตุนี้จึงไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีนะครับ เข้าไปภายในบริเวณพระอุโบสถตามความเชื่อของคนโบราณโบราณ เพราะว่ามีพระพุทธรูปโบราณถูกเก็บไว้ใต้พระอุโบสถนั่นเองครับ ส่วนสำหรับสุภาพสตรีท่านใดนะครับ ที่จะกราบไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อพระใหญ่ ทางวัดก็ได้จัดทำหลวงพ่อพระใหญ่องค์จำลองขนาดเล็กนะครับ ตั้งไว้ที่ด้านหน้าทางเข้าของพระอุโบสถ และได้สร้างพระวิหารสำหรับประดิษฐานขององค์หลวงพ่อพระใหญ่จำลองขนาด1:2 ส่วนขององค์จริงครับ ให้สำหรับสุภาพสตรีที่ไม่สามารถเข้าไปภายในพระอุโบสถ ก็สามารถมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อพระใหญ่จำลองภายในพระวิหารนี้ได้ครับ หลวงพ่อพระใหญ่องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวบึงกาฬนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 2 เมตร สูง 2 เมตร 10 เซนติเมตร ประดิษฐานบนแท่นสี่เหลี่ยมซึ่งถูกบูรณะขึ้นใหม่ในปีพ.ศ. 2537 คือการซ่อมแซมบูรณะบางส่วนที่เสียหาย และปิดทององค์พระตลอดทั้งองค์เลยครับ ส่วนพระพุทธคุณของหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบึงกาฬครับ เมื่อจะไปทำงานหรือต้องเดินทางไกลไปต่างที่ต่างถิ่น หรือจะประกอบธุรกิจการงานอันใด คนบึงกาฬก็จะมากราบไหว้ขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตราย และขอให้กิจการงานต่างๆ เจริญรุ่งเรืองครับ ส่วนใหญ่ที่มาขอกันก็จะมาขอพรให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน หรือการสอบแข่งขันต่างๆ โดยจะมาขอพรให้หลวงพ่อพระใหญ่ท่านช่วยเหลือ หากจะให้ช่วยเหลือในเรื่องใดก็ทำได้โดยการเขียนข้อความตามแบบฟอร์มที่ทางวัดกำหนด แล้วส่งผ่านพ่อจ้ำพ่อพราหมณ์ หรือมัคคทายกประจำวัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำทำพิธีขอพร และเมื่อคำขอสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำการจุดบั้งไฟเพื่อเป็นการถวายอาหารหวาน หรือจะบริจาคปัจจัยตามกำลังศรัทธา เพื่อเป็นการบูรณะบำรุงวัดกันก็ได้นะครับ ชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ จะจัดให้มีการสมโภชหลวงพ่อพระใหญ่กันปีละ2ครั้งครับ ครั้งแรกก็คือประเพณีบุญเดือน 3 หรือบุญข้าวจี่ก็จะมีการถวายปราสาทผึ้ง และครั้งที่2นี่จะเป็นพิธีแห่น้ำจั่นจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด เพื่อนำมาสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่ในวันสงกรานต์ครับ แล้วต่อจากนั้นก็จะมีการจัดงานสัปดาห์หลังเทศกาลสงกรานต์โดยเปิดให้ประชาชนได้มาสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่กันได้ จนถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมกันเลยครับ ด้วยวัดโพธารามเนี่ยเป็นวัดประจำจังหวัดนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการ ทางราชการจึงได้ถือโอกาสใช้บริเวณวัดเป็นสถานที่ในการจัดงานอันสำคัญสำคัญต่างๆ ครับ เช่นงานลอยกระทงประจำปี หรือการจัดงานที่เป็นกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ทางชุมชนบ้านท่าไคร้ก็ยังได้มีการนำเรือกลไฟโบราณ ที่ได้ถูกเก็บกู้ซากขึ้นมาจากบริเวณริมแม่น้ำโขงที่อยู่ไม่ไกลจากวัดครับ เรือนี้นี่ถือเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์การรบระหว่างไทยลาว แล้วก็ฝรั่งเศสครับ ที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นเวลากว่า 70 ปีเลยครับ ซึ่งเรืออยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก่อนถูกเก็บกู้ซากขึ้นมาจัดแสดงไว้ภายในวัด เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมชม ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีศาลาพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กนะครับ ที่มีสิ่งของเครื่องใช้โบราณต่างๆ ครั้งตั้งแต่การก่อตั้งวัดขึ้นใหม่จัดแสดงให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ
ปีนั้นบอกสาวบึงกานได้เฝ้ารอ
พื้นที่บริเวณวัดเนี่ยมีแค่ประมาณ 40-50% เท่านั้นนะครับที่เป็นส่วนของโบสถ์วิหารอาคารและสิ่งก่อสร้าง ที่เหลือก็จะเป็นลานอเนกประสงค์กว้างๆไว้จัดกิจกรรมในเทศกาลต่างๆแต่ทั้งนี้ทางวัดก็กำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะและก่อสร้างสิ่งต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและการเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดของจังหวัดน้องใหม่ในภาคอีสานครับ ด้านการพัฒนาจังหวัดนะครับข้อมูลณปี 2567 ทางจังหวัดบึงกาฬก็กำลังเร่งก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเช่นถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขงพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์และการก่อสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับนั่นก็คือพระพุทธรูป ปรางนาคปรก ขนาดใหญ่นะครับที่มีชื่อว่าพระพุทธรูป โลกนาถนาคาชัยบุรีซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬในอนาคตครับแถมตอนนี้ยังมีการสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างสนามบินนานาชาติด้วยนะครับเนี่ยสำหรับพิกัดของวัดโพธารามนะครับตั้งอยู่ที่หมู่ 5 บ้านท่าไคร้อำเภอเมืองบึงกาฬซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ 5 กิโลเมตรครับตามทางหลวงหมายเลข 212 บึงกาฬนครพนม ทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับศูนย์ราชการนิดนึงครับ จังหวัดบึงกาฬถือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาที่มีเกจิอาจารย์ชื่อดังจำพรรษาอยู่หลายท่านนะครับ และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติความเชื่อความศรัทธาในศิลปะวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงที่มากมายหลากหลายเช่นวัดป่าดานวิเวกวัดภูกระแตวัดภูทอกนะครับหินสามวานปู่อือลือถ้ำนาคีนาคานะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยวสายมูครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่ตั้งใจมาจริงๆบึงกาฬเนี่ยมาไม่ถึงแน่นอนครับเพราะถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ไกลจากเมืองหลวงมากๆครับ แถมยังอยู่เหนือสุดของภาคอีสานเลยก็ว่าได้ครับ และถ้าไหนๆท่านได้เดินทางมาถึงบึงกาฬทั้งทีนะครับก็ขอให้หลวงพ่อพระใหญ่แห่งบ้านท่าไคร้เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินสำคัญใน checklist ทริปทัวร์บึงกาฬของท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้น้องกล้าต้องขอลาไปก่อนนะครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ